ผมจะให้ทีมงานหาคนแปลกหน้าที่ใจดีมาเลี้ยงไอติม ถ้าทำได้ให้ challenge เราหนึ่งอย่างทำอะไรก็ได้
โอ้เล่นได้1,000เรารับคำท้า
ช่วยเลี้ยงไอติมหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีตังค์อะค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ช่วยถ่ายคลิป YouTube แป๊บนึงได้ไหมครับ ไม่ได้อะค่ะพอดี โหเริ่มเหนื่อยหนักแล้ว
ไอติมไหมครับเพื่อนๆ เฮ้ย ผมกระเด็นเต็มแล้วผมดึงอะไรออกแล้วอะผมจะให้ทีมงานหาคนแปลกหน้าที่ใจดีมาเลี้ยงไอติม
ฮะหาคนเลี้ยงไอติม
อะไรของนายเนี่ยดาก้า
โอ้โหคิดได้ไงอ่ะ
ที่เมืองไทยอ่ะคนใจดีเยอะนะ
ใจดีก็จริงแต่เราไม่รู้จักเขาอ่ะได้ไปขออย่างงี้ก็ไม่ใช่เนาะ
เอางี้นะถ้าทำได้ให้ challenge เราหนึ่งอย่างทำอะไรก็ได้
เฮ้ยเล่นได้1,000โอเคเรารับคำท้าจัดไป Let's go เฮ้ยไม่มีคนเลยอ่ะผู้หญิงคนนั้นได้ไหม
ไม่เอาเขาดูรีบอ่ะ
เราจะทำไงดีเนี่ย
เอางี้ปะล่ะมีแผนให้สาฟ้าไปขอเพราะว่าสาฟ้าน่าจะเป็นแบบผู้หญิงน่าจะเข้าหาง่ายกว่า
ก็ดีนะ
ก็ดีกว่านายเข้าไป
ทำไมอ่ะ
ก็ดูหน้านายดิ
โอ้พูดงี้แต่ใจว่าไปก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ไปดีไหม
ไปเลย let's go
ไปเลย
สู้ๆเว้ย เฮ้ยพี่
ฮะ
ร้านนี้น่ากินอ่ะ
ไอติมไม่อ้วนด้วยนี่
ไปหาคนมาเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
ได้ให้มาเลี้ยงร้านนี้เหรอ
ใช่ใช่ไม่เคยเลี้ยงนี่อ่ะพี่ เขากินไอติมอันเนี้ยกับพี่ พี่คะช่วยเลี้ยงไอติมหน่อยได้ไหมคะ
ขอโทษนะตังค์อะค่ะใช่ค่ะอันนี้ราคา39 บาทตังค์หมดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
เราจะหาคนได้ไง เราว่าเราต้องวางแผนกันไหมนายมีแผนไหม
เราว่าแกล้งเป็นแบบเด็กต่างจังหวัดมาแล้วอยากกินไอติม
เราว่าแผนนี้ไม่ work เลยแบบขอทานจะจัดโอ้โหเราว่านะเรามีแผนแบบดีเลยนะ
แผนอะไร
แกล้งเป็นลมหน้าร้านไอติมใช่แกล้งทำเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่เป็นพี่น้องกันแล้วก็จะบอกว่าน้องเราชอบเป็นลมแล้วมันต้องกินของหวานของเย็นอะไรเงี้ยแล้วจะมีคนซื้อให้ได้ไหนแล้วเราก็ได้กินฉลาดไหม
โอ้โห ไปไกลๆเลยเราว่าแผนไหนไม่ได้เราว่าแผนนี้ดีกว่าเราน่าจะไปดักรอคนที่หน้าร้านไอติมใช่แล้วเราให้เขาเลี้ยง
แล้วเขาจะเลี้ยง
ลองดูก่อน
อ่ะลองดูไปดีกว่าไม่ทำอะไร
ตามนี้แผน let's go นี่ไงร้านไอติม
ไอติมอะไรอันนี้เซเว่น
เซเว่นมีไอติมไหมคิดหน่อย ดูเลย
ตุลาดุน ได้คนยังเห็นมองตั้งนานแล้ว ไม่มีคนที่ดูใจดีเลยเหรอ
มันมีแต่ไม่กล้าเขาเลยบางที
นี่ไงเสื้อขาวคนนี้เลย
นางพยาบาลเข้าใจใจดี
นะครับพี่ช่วยถ่ายคลิปยูทูบครั้งนึงได้ไหมครับอันนี้นะว่าโดนปฏิเสธไหม ทุกคนเจอแล้วครับ
เราได้แล้ว พี่ครับพอดีว่ารบกวนช่วยเลี้ยงไอติมพวกผมหน่อยได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวนะครับไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห
ตัดเศร้า
พี่ว่ามันตำแหน่งมันอาจจะไม่ work ไหม
ใช่ไหม
จริง
เซเว่นอะไรของตุลาไปที่อื่นดีกว่าไป
ไป let's go
พี่เราเจอคนที่กินไอติมอีกแล้วอ่ะ
ใครคนไหน
ตรงนั้น
ไปขอ
พี่คะช่วยเลี้ยงไอติมหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่อะไอติมไม่สะดวกค่ะ
ไม่ค่ะ ขอ ไม่มีใครเลี้ยงอ่ะพี่
แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ
หนูไม่รู้เฮ้ยหนูคิดออกแล้วอ่ะ
ฮะ
หนูจะไปขอเจ้าของร้านมาเลี้ยงหนูเลย
ฮะ
ใช่
แล้วเขาจะให้ได้ไงอ่ะ
บอกเขาว่าเดี๋ยวหนูโปรโมทร้านให้
ผ่านช่องทางไหนอะครับ
ก็ YouTube
อ๋อลองดูนะ
พี่คะ
ค่ะ
เพื่อนหนูไม่มีตังค์ค่ะหนูอยากให้พี่เลี้ยงไอติมหนูได้ไหมคะ
เลี้ยงไอติมเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อะค่ะเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูโปรโมทร้านให้ค่ะที่ช่อง Life of Bow ค่ะ
งั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร รับอะไรดีคะ
เอาอันนี้
เป็นโคนช็อกโกแลตนะคะ
ใช่
อุ้ยเขาเลี้ยงด้วยเหรอสภา โอ้โหโชคดีจัดเลยขอบคุณมากนะครับ
เขาใจดีมาก
รับท็อปปิ้งเพิ่มไหมคะเดี๋ยวพี่เพิ่มให้ไม่เป็นไร
จบไหมเนี่ย
ได้
ให้ช้อปปิ้งด้วยเนี่ย ให้แบบเต็ม steam เลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะโปรโมทร้านเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ไอติมไม่อ้วนนะคะ อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 4นะคะฝากอุดหนุนเยอะนะคะ
ขอบคุณมากครับเย้ภารกิจสำเร็จแล้วหู
ไอติมร้านนี้แนะนำเลยค่ะดูอร่อยมาก
ถูกด้วยเนาะ39 บาทใหญ่มาก
กินได้ประมาณ10 แท่งเลยค่ะไม่มีวันอ้วนอร่อย
แล้วท่านคิดว่าอับดุลกับตุลาจะได้ของกินยัง
น่าจะมีแล้วนะคนไทยใจดี
โอเค
ไงดีเนาะ
เฮ้ย
อืม
เราได้ไอติมแล้วนะ
เฮ้ย
ได้ไง
มีคนเลี้ยงเหรอ
ไม่บอกอ่ะไม่บอกวิธีหรอกไปหาเองไปกินไอติมละ
โอ้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ไปหาคนต่อ
คนนั้นเลยพี่
ให้เจอแล้วครับเสื้อฟ้า
คนไหน
ขอโทษนะครับมีอะไรให้ช่วยนิดหน่อยครับ
ขอให้เลี้ยงไอติมผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ครับไม่เป็นไรครับเขานะครับ ผ่านแล้วครับเสียใจครับ
อืม
โหเริ่มเหนื่อยหนักแล้ว
อืม
เฮ้ยเอาสองคนนี้ไหมเขากำลังเดินมา
เฮ้ยนี่ไงไปเอาเลยพี่ครับช่วยเลี้ยงไอติมผมหน่อยได้ไหมครับผมทำ challenge อยู่
ถ่าย 2 บาทผมยังไม่มีเลยอะไม่มีตังค์เหรอครับไม่มีตังค์ครับ
โอ้ ไม่ได้ไป
เนี่ยเจอผู้สาว
นั่นไงข้างหน้าอยู่พูดได้
น่าใจดี พี่ครับพี่ครับขอมีอะไรให้ช่วยนิดหน่อยได้ไหมครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยว บอกก็ไม่ว่า
โอ้ยยังไม่ทันจะขอเลย
ยังไม่พูดเลย
ยังไม่ทันจะขอเลย
โอเคทุกคนเราเจอเป้าหมายแล้วทุกคน
กินไอติมอยู่เผื่อเขาจะเลี้ยงไอติมเราด้วย
พี่ครับ
ก็นะครับ อันนี้พี่ซื้อไอติมตรงไหนอะครับ พี่แบบรบกวนเลี้ยงพวกผมสองคนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เขาให้เลี้ยง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
ใจดีทำไมถึงเลี้ยงอะพี่
เขาอยากเลี้ยงอ่ะพี่ เพราะผมหล่อแน่เลย โอ้โหหน้าผมดูสงสารขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับคือเขาใจดีมากเลยครับ
เคยกินร้านนี้มาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
จริงเหรออ๋อ
ทำไมพี่ถึงเลือกร้านนี้ครับเพราะว่ามันอร่อย
อร่อยแล้วมันก็ถูกด้วย
แล้วก็ครั้งแรก
เพราะว่าพี่กินอยู่นั่นเอง
อู้อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
พี่ ร้านนี้ใจดีมากเลย
อ่ะอันนี้กี่บาทครับเนี่ยอันละกี่บาทพี่
คนละ15ค่ะ
โอ้โห15คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหม
คุ้ม15 บาทเองนะ
โอ้โหสุดยอด
ถือว่าถูกมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
กว่าจะเจอคนใจดี
พอเจอคนใจดีมันก็ง่ายง่ายหาคนมาตั้งวันสุดท้ายได้กินไอติมเย็นๆสักที
คนไทยนี่ใจดีจริงๆอ่ะ
รออะไรครับ
อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เพื่อนใหม่มาเลี้ยงไอติมเรา
ฮะทำฉันเล่นได้แล้วเหรอโอ้โห น่าเลย
นายบอกว่าถ้าเราทำสำเร็จอ่ะเราจะได้ challenge นายหนึ่งอย่าง
ใช่
เราจำได้อยู่นะ
บอกมาว่าจะให้เราทำอะไร
ทำอะไรดีเพื่อนนึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
ดาก้าต้องเป็นฝาแฝดกับสาฟ้า1 วัน
ฝาแฝดโห นั่น1 วันเลยเหรอจะไหวปะเนี่ยก็ได้ผมสัญญาเองผมก็ต้องทำผมต้องรับผิดชอบ
งานนี้สนุกแน่รอติดตามนะครับทุกคน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อยากเห็นผมเป็นฝาแฝดกับซาฟ้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กด Super Thanks ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ bye
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ